คอหวยแห่ส่องทะเบียนรถบิ๊กตู่ควงบิ๊กป๊อกล่องใต้เมืองคอน เล็งเลขรถ แห่ซื้อเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เลขแห่งความหวังมาอีกแล้วนะคะ เลขนายกล่องใต้นะคะงวดนี้ พลเอกประยุทธ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ พร้อมรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้เลิกเยือนทางใต้แล้วนะคะ เพื่อตรวจการป้องกันน้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีสสข้าราชการประชาชน แห่ต้อนรับอย่างเนืองแน่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทุกสายตานะคะ จับจ้องที่เลขทะเบียนนายกเป็นสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเลขแห่งความหวังของทุกคนนะคะ เมื่อเวลา 12:30 น.ของวันที่ 7 ตุลาคม 2564 นะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะคะ พร้อมพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ พร้อมคณะ ได้ไปที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เพื่อไปสักการะองค์พระบรมธาตุเจดีย์นะคะ แล้วก็เดินทางไปที่วัด พระมหาธาตุวรวิหารนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ โดยท่านนายกนะคะได้นั่งรถยนต์เอาผาดสีดำทะเบียนกไก่ออ่าง 5817 นครศรีธรรมราชนะคะ 5817 นครศรีธรรมราชนะคะ ที่ทางจังหวัดได้จัดเตรียมไว้นะคะสำหรับภารกิจลงพื้นที่ติดตามการป้องกันอุทกภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวบ้านที่มาคอยต้อนรับนายกนะคะ ไม่พลาดที่จะจดทะเบียนรถของท่านนายกนะคะ เพราะว่าเป็นเลขแห่งความหวังเลขที่ทุกคนรอคอยนะคะ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้นะคะ ขณะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไม่พลาดที่จะนำแผงลอตเตอรี่นะคะ มาขายให้กับลูกค้าที่รอต้อนรับท่านนายก ถึงหน้าวัดมหาธาตุเลยนะคะ และก็ปรากฏว่าเลขท้ายสลาก 817 หมดเกลี้ยงแผงก่อนที่ท่านนายกจะเดินทางมาถึง จังหวัดนครศรีธรรมราช เลยนะคะ เขาเรียกว่านกรู้นะคะ รู้ก่อนนะคะว่า ท่านนายกจะนั่งรถคันไหนนะคะ เลขดังกล่าวนี้เกลี้ยงแผงเลยนะคะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ว่ากันว่านะคะมีการแชร์ป้ายทะเบียนรถที่นายกจะนั่งไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะทำให้ บรรดาคอหวยนะคะ นกรู้หาซื้อก่อนนะคะ บางคนไม่ได้ตรงๆก็สลับเลขเอานะคะ แต่ที่แน่ๆ 817 เกลี้ยงแผงนะคะ บางคนบอกว่า 817 ไม่ได้ ฉันหา 5781 หรือ 581 ก็ได้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเลขแห่งความหวังนะคะ นายกไปที่ไหน ทุกคนจะจับจ้องมองเลขทะเบียนรถเป็นสำคัญนะคะ เพราะว่าเลขทะเบียนรถนายกหรือฮอที่นายกนั่งนี่ ออกเป๊ะๆรางวัลที่1มาแล้วนะคะ ให้โชคกับคนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไปไหนก็เลย ทุกคนก็เลยจับจ้องที่เลขทะเบียนรถหรือเลขฮอนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ